สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอนอกเรื่องนอกประเด็น ที่ไม่เกี่ยวกับช้างนะครับ วันนี้ขอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตวิถีชีวิตนะวันนี้ผมมีโอกาส ได้มาเดินตามลุงเอี่ยวนะฮะครับ ก็เป็นบุคคลที่หาปูเก่งนะครับ โดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ มือเปล่าๆกับกระสอบใบเดียวนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาปูของลุงเอี่ยวกันนะครับ ลุงเอี่ยว
จ้ะ
ลุงเอี่ยวไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเสียมเหรอ
ครับ มีแต่มือครับ
มีแต่มือ
ครับ
ไหน แล้วทำยังไง
ล้วง อ้าวล้วงไปแล้วก็ดูดมาเอง
อ๋อแล้วก็ดูดมาเอง
เออ
เอาน้ำใส่ด้วย
หาใส่ด้วย เดี๋ยวดูดมาครับ
อันนี้ แล้วหลุมนี้มีไหม
นี่
ไหนลองล้วงดู
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
มา
เออนี่มันจะขึ้นมาแล้ว
อ๋อดูดยัง คือ
มันก็
มันเหมือนจะดูดนะเนี่ย
ไม่ตับฉลึงเตี้ยมันไม่ได้
มา
มาเราไม่กลัวหรอก
ดูได้ไหม
ได้
เจอยังเจอยัง นี่เห็นไหมได้แล้วตัวหนึ่งไหนไหนดูให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
อ่าดูเลยครับผม
ไหนไหนได้เยอะขนาดไหนเปิดดีๆเปิดดีๆไหนเปิดดีๆโอ้
นี่ เยอะ เกือบกิโลแล้วนี่ ดูดิดู
ไหนเปิดกว้างๆเปิดกว้างๆโอ้นี่
ครับ เทียบเลย
ดูปูโอ้โหอย่างเยอะเลยครับ นี่
โอ้เก่ง
เดี๋ยวเราเราเรามาติดตามนะครับว่า ว่าเกจะหายังไงอีก ลุงเอียวลองโชว์สักสองสามหลุมดิ ให้ชื่นใจหน่อย
อะไร
เขาจะได้รู้ว่าของแท้
ของแท้อยู่นี่เลย มันไม่ดู
ของ ไม่นี่มันจะมันชอบอยู่รูป่ะอ่ะมันมันอยู่รูหรือว่ามันอยู่อะไร
ดูไม่ดูเลยเลย
เนี่ยรูอยู่ในรู
ไอ้ข้างบน
นี่นี่เคยเจอรูละเดี๋ยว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 
ไม่ใช่ข้างบนนี้นะขึ้นลำบากหน่อยมันเย็นแข็ง
อ๋อข้างบนไม่ใกล้น้ำดินมันจะแข็ง
เออ เออ
เราต้องเอาน้ำสาดด้วยอืมดูดิวิธีการหาถ้าคนหาไม่เป็นก็หาไม่เป็นนะครับก็ตะกี้ลุงเอี่ยวหาปู ตอนนี้ก็พี่ต้อมหาหอย มันลื่นบ่ต้อมโอ้
โอ้ยมันก็เคยนี่
ตรงไหนแล้ว
โอ้ลูกหอยบางไงดิ
เออหอย
อืมหอยจุ๊บโอ้ผมเนี่ย
ต้อมแกหาแต่แถวนั้นมีเลยนะ
เฮ้ยที่
งมมาห่วย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
โอ้ยมีหลายดินะ
ต้อมเอา
เยอะบักเกิน
ลุงเอียวมาลุงเอียวบ้าง
โอ้ย โอ้ย
หอย
นี่หอยจุ๊บอ่ะฮะ
ต้อม ลื่นป่ะดิ
ว่า ตอนนี้มันเลย โอ้แม่ เจ้าบัดจ้ะ โอ้ชมอยู่
ต้อม เนี่ยเขาเรียกว่าประมงน้ำตื้น
ไม่กล้าเข้าไปหรอก หาหอยนี่ดีกว่า ดูดิ
เยอะแยะเลย
โอ้ย นี่ต้องมาจาน
หากินหมานครับ
หอยได้กินอย่าอด
พี่ต้อมหากินไม่หมานเท่าตาเอียว ลื่นเด้อลื่นเด้อโอ้ได้ได้ได้
เดี๋ยวหัวแตกเลย
เอา เอาเอาจังไหนเอาจังไหนลื่นเด้อลื่นเด้อ
โอ้ โอ้
เอาเอาเอาเฮ็ดอย่างนั้นพิการเด้อ เอาเฮ็ดอย่าง เอาบากาดิ
เดี๋ยวหัวแตกเลย
โอ้ยอายุสามสิบหกแล้วจะเล่นสไลเดอร์ไม่กล้ากลัว บะมี่ติ
โอ้ยตัวน้อย
โอ้โหเป็นฝ่ายน้ำล้นนะที่ หมู่บ้านนะครับตอนแรกผมเคยคิดว่า จะพาน้ำหอมมาเล่นเนาะ นะครับ
อย่าเอาข้างด้วยเนี่ย
อ่ะ มานี้ต่อ ไหนฝีมือขนาดไหนดูดิ
ยัง เอาเศษแก้วออกไป
เอาหอยเชอรี่ได้ไหมเราจะไป ไปเผากินอ่ะ นี่ประมงน้ำตื้นนะ
นะ
อึ๊บได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ย
โอ้ ว่าบ้านมันจาน
ก็หลังจาก ไปหามา
เผากิน
ก็ มาเผากินกัน เออ ดูดิ อาหารหรู
อืม
นี่ครับเออ นี่คนป่า <laughs> ควานต้อมเขาจีหอย เป็นหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยว โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วกินไป
สุกแล้วนี่นี่นี่
กินไม่ขาดให้ให้ต้มกิน
อันนี้อันนี้โอ้สุกแล้วสุกแล้วเอาเอาเอา นี่นี่นี่ ปูปูเผามาอีก เผาเงี้ยอร่อยนะครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ นี่เดือดแล้วพี่ต้อม จุดไฟอีกเผาอีก
น้ำจิ้ม อืมยิงจี เหนียว
เดี๋ยวเอาอาหารของควานต้อม จีหอย คนหนึ่งถนัดหอยคนหนึ่งถนัดปู เออ
โอ้บ่แตก
หลวงเอาเลยติ หื
หอยจูบไปดูเดี๋ยวลองทำนะ
นี่ หอยจุ๊บ อันนี้หอยเชอรี่
อันนี้หอยจุก
เอา ควานต้อม
ใครใคร ว้าแซ่บเหรอ
จิ้มน้ำพริกด้วยเออ เงือบเงือบ มาฐานเอา
เอาตามหน่อย
ฮะ
เอาตามหน่อย
แต่ถ้ากินตานี่มันเป็นอย่าง
เมา
มันเมา
อืมไม่เมาหรอก
บอก
อืม
ตามันอ่ะแล้วแต่บางคนนะ
แล้วบางคน
อ่านี่เอาให้ตาเอา
ว้า
หลอกให้คนอื่นกินตัวนี้ตัวไอ้คนอื่นกิน ไม่เมาแต่เจ้าของโยนถิ่มเนาะ
ไม่ใช่เอาออกแล้ว
ทำน้ำจิ้มมาเรียบร้อยวันนี้ โอ้ มีปลาด้วย
ปลาเกลือ รู้หันนี้อัน
เป็นวิถีชีวิตนะฮะ
อันนี้อันอันนี้อันนี้
คือจะกินอย่างไรเรากินบ่ได้ฟันเราบะมี่ ฮะ
เป็นยัง
มีน้ำจิ้มด้วยเออ แซ่บบ่
แซ่บ
หืม
เห็ดเล่นจีกินบ่ขาดเนี่ย
เห็ดอะไรนะ
เห็ดเล่นจี
เห็ดลิ้นจีโอ้เห็ดลิ้นจีอะไรมาขึ้นอยู่สุรินทร์เนาะนี่
นี่อยู่ตรงนี้นะ
ก็วันนี้นะครับมาสูบน้ำอีกเช่นเคยนะครับพอดี น้ำมันท่วมนานะครับเรา ไม่สะดวกที่จะทำนา นะครับก็เลยต้องสูบน้ำออก วันนี้ควานต้อมพาทีมมาสูบนะครับ ก็ได้หาปูหาหอยนะครับเป็นอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามหรือว่าให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับในช่องควานแสบ Channel นะ ก็นี่บรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับ อากาศดีนะครับ ฝนจะตกก็ไม่ตกนะครับ จะทำนาก็ไม่สะดวกนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับควานต้อมสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า